ทัวร์ลงเต๋าทีวีพูลหลังด้อยค่าเจฟซาเตอร์ว่าเอาศิลปินพื้นบ้านขึ้นโชว์เวทีระดับโลกในงานประกวด Miss Universe สองพันยี่สิบห้า กลายเป็นประเด็นดราม่าร้อนก่อนถึงรอบ final ของการประกวด Miss Universe สองพันยี่สิบห้า ที่จะมีขึ้นในวันเสาร์นี้แล้วนะครับ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ Impact Arena เมืองทองธานี และในค่ำคืนของรอบ final ครับจะมีศิลปินไทยอย่างเจฟซาเตอร์ขึ้นไปโชว์บนเวทีด้วยครับ ซึ่งเจฟเองนี่ก็ถือว่าเป็นศิลปินนักร้องที่มีความสามารถรอบด้านมากเลยนะครับ พลังเสียงสุดยอดมาก เล่นกีตาร์ก็เก่งมาก จนได้ฉายาว่าเป็นพระเจ้าเจฟ ทางด้านของบอสณวัฒน์ได้บอกเหตุผลที่เลือกเจฟขึ้นมาร้องโชว์ในครั้งนี้นะก็เป็นเพราะว่าอยากจะสนับสนุนคนไทยศิลปินไทยให้โด่งดังมากยิ่งขึ้นครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเจฟกำลังดังมากในแถบละตินอเมริกา เขามีแฟนคลับอยู่เยอะมากเลยนะครับในแถบบราซิล เม็กซิโก ชิลี และที่สำคัญการประกวดในครั้งนี้ นางงามจากแถบละตินอเมริกาก็เป็นตัวเต็งกันหลายคนด้วย ขณะที่เต๋าทีวีพูลนักข่าวชื่อดังได้ออกมาไลฟ์พูดถึงการประกวดในครั้งนี้ครับ โดยในช่วงหนึ่งได้พูดถึงเรื่องของช่วงโชว์ด้วย ซึ่งเต๋าได้พูดถึงเจฟซาเทอร์บอกว่าไม่มีใครรู้จักเลย กูยังไม่รู้จักเลย ศิลปินพื้นบ้าน Miss Universe เนี่ยเขาใช้แต่ศิลปินระดับโลกกัน อย่างปีของแอนโทเนียเนี่ยใช้จอห์นเลเจนด์ ปีอื่นๆก็มีชาลีพุทธบ้างเลดี้กาก้าบ้าง เพลงมันต้องดังระดับโลก ไม่ใช่ศิลปินพื้นบ้าน พร้อมกับบอกอีกด้วยว่า รู้เลยว่าไม่มีเงิน หลังจากที่คลิปในช่วงนี้ของเต๋าทีวีพูลถูกเผยแพร่ออกไป โซเชียลเดือดเลยครับ ทั้งแฟนคลับของเจฟ ทั้งคนไทยด้วยกันเองก็รู้สึกว่าไม่พอใจครับที่เต๋าออกมาวิพากษ์วิจารณ์แบบนี้ เพราะมองว่าเต๋าเนี่ยเหยียดด้อยค่าคนไทยศิลปินไทยด้วยกัน พาทัวร์ไปลงเต๋าทีวีพูลเรียกว่าถล่มโซเชียลยับ จนต้องปิดหนีกันเลยทีเดียว ทางด้านของเจฟซาเทอร์ได้ออกมาเคลื่อนไหวโพสต์ลงโซเชียลอย่างเศร้าเลยครับ เจฟบอกว่าในโลกนี้มันมีจริงๆนะ คนที่เกลียดคนอื่นโดยที่ไม่รู้จักกันมาก่อน ซึ่งก็ได้มีแฟนๆเข้าไปให้กำลังใจเจฟกันอย่างมากมายเลยทีเดียวครับ แล้วทุกคนล่ะครับ มีความคิดเห็นกันอย่างไรเกี่ยวกับดราม่านี้บ้าง เข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันครับ